สหายฉันหวังว่าคุณจะหลับสบาย คุณพร้อมสลับงานวันนี้แล้วอีกหรือยัง ความขัดแย้งในภาคใต้ อ๋อล่ะ ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วนะครับ มา ยืดสายนิดนึง ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายกระโดดกระโดดกระโดดโอเค อีกนิดนึงฉันก็ได้เลื่อนยศแล้วนะเนี่ยฉันต้องทำดีๆบ้างแล้วล่ะ เฮ้ยเฮ้ยจอยก่อนพี่ชาย สวัสดีครับผม
Atajcie.
ไอ้หวัดดีครับ อืมขอเช็ครถรถหน่อยได้ไหมครับแล้วก็ลงมาจากรถด้วยครับผมโอ้มีอะไรซื้อขายบ้างเนี่ยอืม อาราบอสก้าเหรอ thank you
Eto at obarsmy teretny.
ไอ้น่าเป็นเศรษฐีเดอะไรล่ะพี่ชาย ลงมาหน่อยครับผมพอดีจะเช็คของนะครับผม
Szolek.
เอกสารวันนี้แม็กซิมัม
Akrunur masz menotrzas.
โอ้คุณได้แค่ทำให้ฉันเสียเวลานะครับ เอาหน้าต้องเช็คนิดหน่อยเองไม่มีปัญหาใช่ไหม ก็แค่ถังสารเคมีแค่นั้น
Ada?
เอง
At Maduro.
อ่ะคือหน่อยแม็กซิมัมได้เลยครับผม เยี่ยมมาก ผมคิดว่าคุณไม่น่าจะทำผิดกฎหมายอะไรหรอกมั้งผมเชื่อว่าอย่างนั้น
Etwać fundra tajer.
ไอ้ยคุณไม่พอใจอะไรที่นี่แล้วเปล่าเนี่ยเพราะเปล่าฉันฉันก็แค่เช็คของเช็ครถเฉยๆเผื่อแบบ เผื่อมีอะไรตุกติกอย่างเงี้ยก็ต้องเช็คก่อนดิเออ ใช่ไหม อืมนิดนึงนิดนึง ข้างนอกสดใส ข้างนอกสดใส เออเออเดี๋ยวกระจกข้างหายไปไหนข้างหนึ่งครับเนี่ยโฮโฮโฮ เอ๊ะการชนหลังไว้ไหนครับเนี่ยโอ้โห เหมือนไฟจะแตกข้างหลังทั้งสองดวงเลยนะครับขอเช็คแป๊บนึงนะครับผม อ่ากระจกแตกอีกสอง ไฟแตกเอ๊ะกระจกไม่แตกสิต้องเปลี่ยนเป็นไฟแตกสองอ่ะฮะ แล้วก็มีกระจกหายหนึ่งข้างอือฮึ ตัวถังหายหนึ่งอันก็จะเป็นอ๋อไม่ใช่ดิมันต้องเป็นกันชนแทนตัวถังไม่หายเออใช่กันชนหายข้างหลังนะครับผม อืมขออนุญาตแป๊บนึงนะพี่ชาย เช็คของเล็กน้อย ยังมีคนลักลอบอยู่สินค้าก็จะเป็นทะเบียนดี เลขทะเบียนอยู่คือห้าหกนะฮะผมผม ไม่ใช่คันนี้นะฮะแน่นอนเลยผมเชื่อว่าเขาน่าจะผ่านได้แน่นอน เอาล่ะเรามาเช็คเรื่องของเอกสารดีกว่า เขาบอกว่ามีสบู่สองแล้วก็สารเคมีสามมันเหรอ เอ๊ะ ไหนสบู่อ่ะคุณ ลิสเหมือนจะผิดนะ ไม่เห็นมีสบู่เลยครับหืม ไม่ได้นะครับ สินค้าไม่ตรงอีก รายการสินค้าผิดนะครับผมสบู่หาย ใช่ไหมคะเออ ผมหายังไงก็ไม่เจอสบู่คุณนะครับผมเอาเก็บไหนครับ อืม ไม่ผ่านเลยเดี๋ยวเนี่ยโอ้แค่หน้าก็ไม่ตรงแล้วเนี่ยหนวด หนวดไม่ใช่ละรูปถ่ายนบส์ ชื่อเชอร์ อืม เลขทะเบียน เลขทะเบียนรถแป๊บนึงนะเช็คก่อน เอฟ วี Y สองสี่สี่สี่ จี พี ถูกต้อง ตรงทะเบียนสลับคนนี้ ยูมะ อ่าฮะ ยูมะ จา อืม ยูมะจา ชื่อตรงอยู่ ชื่อรถเป็นอาซัม โอเค แป๊บนึงนะ เช็คน้ำหนักด้วย อาซัม อาซาวี อ่ะฮะ มันเป็นรถตู้นี่ อ๋อ อาซัม อาซัม คนละคันกัน มันอาซาวี ขอโทษที พอดีไม่เล่นนาน ลืม อาซัมเจ็ดสอง ตรงอยู่ น้ำหนักรถป่าคือพันสี่ รับน้ำหนักสูงสุดคือสองพันสามสิบ ได้พันหก โอเคผ่าน แต่หน้าไม่ตรงนี้ไม่ให้ผ่านนะครับเนี่ย เลขการเดินทางคือ สามศูนย์ วี ไอ เค อี สอง เค ถูกต้อง กัสอัสแกม ใช้ได้ถึง สิบเก้า พฤษภาคม หมดอายุคือ หนึ่ง มิถุนายน ยังไงก็ไม่ได้เนาะ อืม list ก็คงน่าจะตามนี้นะครับผม อืม น้ำหนัก น้ำหนัก ต้นทะเบียนนามสกุลชื่อ วันหมดอายุ เลขการเดินทาง ประมาณนี้ที่ ที่เราเช็ค โอเค ดูแล้วคือไม่ให้ผ่านนะครับผม
Baraż to oszybka!
คุณกำลังทำผิดพลาดครั้งใหญ่แล้วพี่ชาย โทษแล้วกันนะ ก็มันเข้าไม่ได้จริงๆ สินค้าก็ผิด รูปก็ไม่ตรงอีก เออ จะมาโทษใช้คนนี้ไม่ได้นะ เข้าใจหรือเปล่าอะฮะ เอวเอาละคันต่อไปอะครับ อืม ห้า ซี อาร์ เหรอ เป็น มันเป็น ห้าหก เนอะ คนละคันกัน โอเค
Sole.
สวัสดี ขอใบอนุญาตหน่อยครับผม
Ilio, od sabik sarasta?
เอกสาร มันจำเป็นจริงๆเหรอคนไต อ่า มีอะไรขายบ้าง รับออสการ์ รับไป
Eto ata barsni teresi.
อย่า ลงจากรถนะครับ อืม เช็คหน้าหลัง อือฮึ กระจกอยู่ครบ ยางเยิงว่ามึงนะ สินค้าขนอะไรมาเนี่ย เต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นต้องเอาออกไปให้หมด
Akro nurmajes menotsa.
เฮ้ยคุณกำลังทำให้ผมเสียเวลานะครับ โทษทีนะ มันต้องเช็คของน่ะ เผื่อมีอะไรที่ผิดกฎหมาย ผมต้องคอยเช็คตลอด เพื่อความปลอดภัยและทรัพย์สินนะครับ อืม ดูตัวรถแล้วไม่น่ามีอะไรหาย น่าจะปกติสุด ต่อไปเช็คของครับ ข้างนอกสดใส ข้างนอกสดใส ฟังเฟิง เอาล่ะ เช็คสินค้ากัน ตู้เย็น ตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นมีสอง ผงซักฟอกมีหก อ่า เช็ค ฝาอัดแท่งมีสี่ อ่า เช็ค ถังน้ำมันเบนซินมี เช็ค โอเค ถูกต้อง หน้าตาใส่แว่นมีหนวด เดี๋ยวให้แม็กซิมอลเขาคืนสินค้าก่อน
Wać was
ทำอะไรอะ ยืนดมกาวไง
Prosto, towarzyszu.
คืนสินค้าเขาหน่อย ได้ครับพี ดีมากเลย โอเค น้ำหนัก หน้าตรงนะครับ หนวดแปลกๆนะ เอ้ย หนวดไม่ตรงนะครับเนี่ย ไปโกนหนวดมาเหรอ รูปถ่ายผิดนะครับ อย่างนี้ให้เข้าไม่ได้แน่ๆเลย ดูแต่ทรงแหละ อ่า ชื่อยาว ติ๊กเอาแล้วกัน อังกัสแตม วันเกิดคือ ยี่สิบเก้า วันยมบัติคือ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ เอ้ย ไม่ตรงกันแล้ว หนุ่ม หมดยุบัติแล้วครับผม อืม มาเพื่อการค้า ซักฟอก ไม่ได้แล้วครับผม ไม่ได้แล้ว ยังไงก็ให้เข้าไปได้ลายนี้นะครับผม ช่างน่าเสียใจจริงๆ หมายเลขการเดินทางก็ผิดอีก ดูดิ ไม่ใช่แล้ว นานหนัก งานหยาบ ห้าพันหกสิบ กิโลกรัม มันเป็นประเภทรถอะไรนะ อ่า สี่คูณสี่เหรอ เฮ้ย ใช่เหรอ มันไม่ใช่คันนี้ด้วยซ้ำอ่ะ โห รถผิดอีก โอ้ ตายแล้ว ประเภทรถผิด น้ำหนักรับได้สูงสุดคือ หกพันสองร้อยสามสิบ มาเป็นประเภทรถอะไรนะ เช็คก่อน ถ้ารถขนสินค้ามันต้อง นี่เลย คันใหญ่ๆ ซาก้าห้าสามป่ะ น่าจะใกล้เคียงสุดละ เฮ้ย คันนี้ดีกว่า เป็น อีลิท ห้าเจ็ด นะครับผม สูงสุดคือ หกพันสองร้อยสามสิบ นะฮะ รถตัวรถเปล่าคือ สี่พันห้าร้อย ได้ ห้าพันหกสิบ อืม รูปถ่ายผิด หมายเลขการเดินทางผิด วันยมประวัติหมด อ่าฮะ ประเภทรถก็ผิดนะครับ ราสินค้าถูก เลขทะเบียนรถ ลืมเช็คเลย เลขทะเบียนรถ เอฟ บี วาย เจ็ดสามแปดห้า ซี อาร์ โอเค ถูกต้อง ชื่อถูกต้อง ก็ประมาณนี้ก็คือให้เข้าไว้ได้นั่นเองนะครับผม ง่ายๆเลย ห้าหก เอ็น อี ไม่ใช่คนนี้แน่นอน เอาล่ะ ขอโทษด้วยนะครับ
Atayo, Siem Rakove.
เฮ้ย มันยังไม่จบอ่ะพี่ชาย แล้วเจอกัน มาคันต่อไปแล้วครับผม เอ๊ะ ข้างหน้าไม่มีเลขทะเบียนนะครับเนี่ย เอ๊ะ ล้อแปลกๆทำไมหมุนอย่างนั้นนะครับเนี่ย เอ๊ะ ยางก็แบนนี่กันเนี้ย เอ้ย แปลกๆกับยางแกนะฮะ
Atajcie.
สวัสดีครับพี่ชาย ต่อยตึงไหมครับพี่ มีอะไรขายหรือเปล่า ไม่มีเนาะ อ่า เอกสารครับ
Atmatura.
เอ้ย พี่ไว้พอยหน่อยนะพี่ชาย อืม พี่ไหวอยู่แล้วนะ ออกมาจากรถ
Opa, nie madre problem.
เลขทะเบียนข้างหน้าไปไหน อ๋อ พี่ชายโทษทีลืมติด อยู่ข้างหลังครับ ข้างหลังนะน้อง อืม ไฟแตกเช็คแป๊บนะ ไฟแตกหนึ่ง ยางแบนอีกหนึ่ง แล้วเผลออาจมีสอง โอ้ยสองสาม ใช่ไหม แค่สอง เพิ่มยางแบนเป็นสอง เป็นล้อขวา ล้อขวาข้างหลัง แล้วก็ล้อซ้ายข้างหน้าอ่ะฮะ กระจกมองข้างมี กันชนข้างหน้า ต้องเรียกว่าเป็นกันชนไหม เหมือนไม่มีกันชนเลยข้างหน้า กันชนหน้าไม่มี ตัวถังหายไปหนึ่ง ไม่สิ ต้องเป็นกันชนห้า หาย โอเค กระจกแตกไหม ยังอยู่ดีมีครบนะครับผม อืม ขออนุญาตนะครับ เผื่อมีอะไรปลอมแปลงอยู่ในนี้ก็เป็นได้ ไม่มีเนาะ เช็คตัวถัง โอเค ปลอดภัยหายห่วง เช็คนี่กันดีกว่า ว้าว วันนี้เป็นแพะ แพะ แพะ triple แพะ อืม แพะมีชีวิต ไม่มีปัญหา
Hmm?
หืม คืนสินค้าเขาหน่อย
Atmaduro.
ได้พี่ ยอดเยี่ยมมาก อ่ะ ปิดปิดโอเค เอาละมาเช็คหน้าตาแกกัน หน้าชื่อตุ เลิกการเดินทางคือ สอง ดี สอง เจ็ด ซี หนึ่ง ดับเบิลยู ห้า ใช้ได้ถึง สิบเก้า กันยาเพื่อการค้า บริเวณบัตรคือ ยี่สิบสอง พฤษภาคมได้อยู่ เป็นรถซาก้า ห้าสามงั้นเหรอ โอเค ถูกต้อง น้ำหนัก สูงสุดคือ สี่พันสองร้อยสี่สิบ ได้เท่าไหร่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ หืม มันเกิน เขาบอกว่า ได้แค่สอง สี่สองสี่ศูนย์ นี่มัน สี่สองเก้าศูนย์ อ่า ไม่ได้นะครับ เกินมาอีกกิโล กี่กิโลเนี่ย เกินมาห้าสิบ งั้นเราต้องเช็คเป็นน้ำหนักรถ เยอะเกินไป อืม ต่อไป มาจากประเทศพระจันทร์สีม่วง อบารัก ชื่อน่าจะถูกอยู่ สองที่สองเจ็ด ซี หนึ่ง ดับเบิลยู ห้า อือฮึ เพื่อการค้า อ่า แพ้สามตัวถูกต้อง list เลขทะเบียน อ่า ต้องดูข้างหลัง ข้างหน้าไม่มี เป็น ดี พี แอล สามเจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ แล้วก็ U อือฮึ แต่ว่าน้ำหนักรถมันเกินยังไงก็เข้าไม่ได้อยู่ดีนะ เสียใจด้วย โอเค ที่เหลือน่าจะเช็คเรียบร้อยแล้ว เอาล่ะ ก็คือไม่ให้ผ่านนะครับผม ไป
Nie tam.
เนี่ยท่า อีกสองคัน อันนี้เป็น พี เอ คิว เจ็ดหนึ่ง ซี เจ็ด เอ็ม โอเค ลายนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวต้องเช็คใบเอกสาร อาจจะปลอมแปลงได้อีก วันนี้ไม่ใครเข้าประเทศได้แน่นอนดูแต่ทรงแล้ว
Nego daj nara.
เอกสารหน่อย ขอให้วันที่ดี ยอดเยี่ยม ลงมาจากรถเถอะ เอาล่ะเช็ค กระจกข้างมี ไฟเฟยกันชนครบ ยางไม่แบน ข้างหลัง กันชนหลัง ถือว่ามีเนาะ โอเค อืม เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ด แซด เอ็ม เอ๊ะ แซด ดับเบิลยู ใช่ไหม เออ โอเค ถูกอยู่ หน้าหลังถูกอยู่ พี เอ คิว เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ด แซด เอ็ม ซูเรน อืม ซูเรนส์งั้นเหรอ อืม เอ๊ะ ชื่อตรงไหมเนี่ย เหมือนไม่ค่อยตรงแล้ว เอ้ E N A D ซูเรน T H E R E N A N A D I M โอเค มาที่เลขทะเบียนกันต่อ สี่ คิว หกสองหก เอส สองเก้า ถูกต้อง ใช้ได้ถึง สาม มิถุนาได้อยู่ เพื่อการค้า วันนี้บัตรคือ สี่ มิถุนายนได้อยู่ มาจากประเทศอัฟกานิสถานถูกต้อง ตาถูกต้อง สีถูกต้อง เช็คสินค้า ก่อนใช้สินค้า เช็ครถก่อน โอเค ไม่มีอะไรผิดแปลกอย่างแน่นอน โอ้ใกล้มืดเหรอเนี่ย ไว้ไว เอาสินค้าลงมาเช็คก่อนแล้วกันนะพ่อหนุ่ม คนนี้ไม่ค่อยบ่นเท่าไหร่ ดูดี ถือว่าให้ความร่วมมือ โอเค เราจะรีบเร่งให้เท่าที่ได้นะ มาเช็คของกัน มีปุ๋ยหกนะ ปุ๋ยหก ลังแอปเปิลอีกสอง เอ๊ะ ทำไมเป็นสามอ่ะ ใน list อะ ถังน้ำมันมีสอง แต่ใน list ใน list มีสอง ถังน้ำมันสอง แอปเปิลสาม อ๋อ ถูกแล้ว ถูกแล้ว สลับเอง โอเค เช็คสินค้าเช็ค แอปเปิลเช็ค น้ำมันเช็ค โอเค ถูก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  จะให้เขาผิดตลอดเลยไม่ได้ เอามา swap คืนเขาหน่อย
Arosko Wariszu.
เอาครอสคาบาริส เก่งมากครับ คนนี้น่าจะเข้าได้ว่า อ่า โอเค อืม หน้าตาขอเช็คบ้างนะ โอเค เพื่อการค้าซูเลน เลขทะเบียนถูกต้อง โอ้ ถูกทุกอย่างอ่ะคนเนี้ยนะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรไม่ค่อยมีอะไรแตกด้วยนะ ไม่น่ามีอะไร ไปะ คันสุดท้าย เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
Akarystańska atlista.
ไปะ เชิญครับ คันสุดท้ายก่อนไปกินข้าว เชิญเชิญเชิญเลยรีบขับไป คันนี้เป็นอะไรอ่ะ คิว เจ ที เก้าศูนย์ห้าหก เอ็น อี อ้าว ตรงเลยเนี่ย ห้าหก เอ็น อี คนนี้แน่นอนนะครับผม
Atajcie.
เช็คก่อนเลยไง ไหน เอกสาร เอกสารอยู่ไหนเอาออกมา
Ilio, Sabik Sarasta?
มันต้องพูดเยอะลุง ลงมาด้วยครับผม ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ลงมา จากรถด้วยฮะ
Tobare, tobar.
อืม ลุงมีของแน่ ไม่ต้องพูด เลย
Junie ta burdu menosity.
เฮ้ยอย่าให้ที่นั่งของฉันสกปรกเสีย โทษที โอ้โห กระเป๋าแอลกอฮอ
Nosta.
ล์ โอ้ เกมซะแล้วสิ
Testameno.
ผมไม่รู้ว่าลุงยังมีอีกนะ อืม แอลกอฮอล์ผิดกฎหมายนะครับลุง ไม่ดีนะครับ อือหือ ดูในนี้ดิ ถังเถิงเผื่อมีเพิ่ม ไม่ได้เลยนะครับผม อ่า ล้อล้อ มีอีกไหม เผื่อเขาซุกในล้อ อันนั่นไง เจอจริงด้วย
Alać meno.
เอ้ย ไปไกลๆตีเลย เอาพังมีด มีดพัง นี่ไม่เป็นไร เรามีมีด มีดครัว
Ač turva duraš.
เสียอะไรมึงเนี่ย ของเถื่อน อืม หนึ่งอัน ไม่รอดจากสายตาฉัน อ้าว มีอีกแล้ว โอ้ สองถัง คุ้มคุ้ม แกหนีไม่รอดแน่ อันนี้ต้องใช้ขวานก็น่าจะได้อยู่ โอ้โห อีกแล้ว ลุง จะมาคนเดียวไม่ได้นะครับ แบ่งคนอื่นเขาบ้าง โอ้โห คุ้มคุ้มเลยลุง แหม เปรี้ยวปากจริงๆ เอาล่ะ ได้สี่ถุงคุ้มคุ้ม มา โดนจับ
Atayo.
เฮ้ยมันยังไม่จบหรอกนะ
Iem Rachowe.
ฝากไว้ก่อนเถอะไอ้หนุ่ม
Solek.
ฝากไว้คราวหน้าแล้วนะลุงนะ
A ja znaja się to.
เออฉันรู้ว่าการลักลอบขนสินค้าครั้งเนี้ยมันเป็นความคิดที่ไม่ดีเลย
Brać ta.
และฉันคงจะเดินตามรอยพี่ชายของฉันอีกซะแล้ว โอ้โห วันนี้ได้มาเยอะเลยเนี่ย เดี๋ยววันนี้ต้อง เอ้ย ไว้พรุ่งนี้ดีกว่า พรุ่งนี้ค่อยเอาสินค้าไปส่งแล้วกันนะ ประมาณนี้ ไม่รีบไม่รีบ วันนี้นอนพักก่อน ก่อนนอนพักแล้วก็แวะไปกินข้าวก่อนแล้วกันนะ ดึกๆอย่างงี้ น่ากินมาก
Ada.
น่าจะพาเพื่อนไปดินเนอร์สักหน่อย เก็บความหน่อยแมสม็อบ
At Maduro.
ได้เลยครับพี่ชาย นั่นคือสิ่งสุดท้ายตอนนี้คุณสามารถทำธุรกิจของตัวเองได้แล้ว ขอบพระคุณมากครับ จะ ฉันเองก็ไปพักบ้างดีกว่า เจอกัน see you next time ปุ้นปุ้น วันนี้กำไรแน่นอน ไม่เคยทำผิดพลาดอยู่แล้ว โอ้โห ดูดิ กำไรเท่าไหร่ สองพันสองร้อยสิบห้า โอ้ ชิล สบาย อ่ะ มากันต่อ ขอเตือนภัยพวกเราถูกโจมตีโดยผู้ก่อการร้ายกับบ้านเราเห็นทุกคนสู้ มาถึงก็เอากันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย กำลังจะนอนดีๆอยู่แท้ๆบวกมาจนได้นะพวกแก อยู่นิ่งๆจะได้ยิงแม่นๆจีรากาโม อืม นี่อ่ะสนไนระยะไกล ยังไม่ได้ใช้ต้องใช้ซะหน่อย ก็ดี นี่ไงเอาว้าว ระวัง reload ก่อนนะทุกคนระวังด้วย อืม Come on baby ก็ว้าวระเบิด ระวังกันด้วยครับ เซเซเซยิงเอว อืมยิงไหลไม่โดน อ่ามีเพื่อนเก็บให้ละ ระวังกันด้วยทุกคน ยิงต่อไป ยิงต่อไป โอ้ย reload ต้องเปลี่ยนปืนละกระสุนหมด มาโอ้ยลูกซองระยะไกลไม่ได้ เอ เค แล้วกัน มาเลย ใส่เข้ามา มาได้มาดีนะพวกแกฮึ ตายซะ เอาสองหวักสองหวัก กระชุงหวัก ระยะนี้คงต้องลูกซอง จะบ้าเหรอแต่ลูกกระสุนลูกซองมันเยอะกว่า มีก็ต้องใช้อ่ะนะ เฮ้ยชิดระเบิดทุกคน โอ้ย หลบเลยครับผม ระเบิดปางนี้เลยเหรอ ด่านนี้เนี่ยพวกแก อืม อุ้ย reload ก่อนทุกคนระวังด้วย ยิงกันไปก่อนนะ อืม อืมอืมใส่อย่างนี้สวยเด้ เอ้าทำไมไม่โดนวะระยะนี้ไม่โดนได้อย่างไรวะเนี่ย เอ๊ ตามเตือนรถของพวกศัตรูเข้าใกล้อีกแล้ว ระเบิดอีกแล้ว ทำไมปลาโดนกันเองวะไอ้พวกบ้า ไอ้ยา เราถูกโจมโจมตี มาเฮ้ยเยอะเกินไป อืม ระวังกันด้วย มันเอาเรื่องแน่นอน อืม ตีโซเรโรโบ reload พูดก่อนเซใจเย็น เฮ้ยมันเนตระเบิดอีกแล้ว เชิด มากันเยอะไป เฮ้ย ขอดึงศพเลยโหกระสุน กระสุนลูกซองอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยรถรถ โอ้ยเยอะเยอะ Help me ยิงคุ้มกันที่ มันเยอะมันเยอะ ระวังด้วยเขาไกลเราเกินไปพวกนี้ไม่เกรงกลัวเลย เดินเดินซะสวยเลยนะแก ลูกศรระยะไกลกับเป็นเพื่อนฉันเหรอได้สิ ระเบิดอีกแล้วพกมากี่ลูกวะเนี่ย โอ้ยรถรถลอยมานี่เลยฝากระโปรง อืม เออเพื่อนสวยมากอืมเข้าหัวมันมาเยอะจริงในวันนี้ ไม่ยอมหรอก ทำได้ดีคุณจะเห็นเลยว่าคุณเหมาะสมกับงานนี้ผบตำรวจพอใจแน่ ก็แทบยับอะครับผมเมื่อกี้ กระสุนกดไปเยอะเลย วันนี้มาเดือดจริง ปะนอนดีกว่า เช้าอีกวัน